นี่ก็จะเป็นความคืบหน้าของสัปดาห์นี้นะครับ ด้านนี้เราก็พักไปก่อน เหลือตรงนี้นิดเดียว มะขามก็ ไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆโต ส่วนไอ้นี่ก็ปล่อยมันนะครับ ฟักเราออกมา1ลูกนะครับ ไม่ได้มีเจตนาใดๆ กระถินเทพาต้นนี้ก็โตดีนะครับ โตดีที่สุดแล้ว ส่วนไอชยา3ต้นนี้เราก็ เชื่อขนมได้ แตงไทยเราก็ยังอยู่ดีนะครับ มีจริงๆมีตรงนี้อีกลูกนึงนะครับ กะเพรานี่ต้นใหญ่มากครับ ตรงนี้เราก็ทำใจแล้วนะครับผักกงผักกาดนี่ไม่น่าจะเหลือแล้วนะครับ เหลือผักบุ้งเราก็เอาให้รอดนะฮะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นแปลงผักบุ้งนะฮะ เดี๋ยวว่าจะพืชตรงนี้ค่อยสาสางนะครับ นี่ครับ งานของอาทิตย์นี้ก็ตรงนี้แหละครับ เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วตรงนี้ นี่เราก็ชำกะเพราโหระพาเพิ่มนะครับ ไม่รู้จะรอดไม่รอดครับ ไม่สนใจ รอดก็ดีไม่รอดก็ไม่เป็นไร ผมก็ลงเมล็ดปอเทืองไป8เมล็ดนะครับ ตอนนี้ก็งอกมาให้เห็นแล้ว4ต้นนะครับ ตอนนี้มองยากหน่อย ส่วนต้นไม้ต้นอื่นๆก็อยู่กันดีนะครับ ค่อยๆโตกันไปนะครับ แล้วนี่ก็ชำไว้อีก2ต้นนะครับกะเพรา1โหระพา1เดี๋ยวดูกันไปนะครับว่าจะรอดหรือจะตายช่วงนี้ร้อนมาก อาทิตย์นี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ